สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ค่ายวชิราวุธกองทัพภาคที่ 4 ค่ะ มาสักการะพ่อจ่าดำค่ะ อนุสาวรีย์วีรไทยค่ะ อยู่ในค่ายนะคะ ปั่นจักรยานกันมาค่ะ อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนโยธินบำรุงค่ะ เช้าๆอากาศสดชื่นค่ะ ปั่นจักรยานมาหรือว่ามาวิ่งออกกำลังกายได้นะคะ เป็นอนุสาวรีย์ บรรยากาศรอบๆค่ะ ภาพนี้ก็เป็นอนุสาวรีย์ไทยในจังหวัด ปัตตานี สุราษฎร์ธานี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และก็ นครศรีธรรมราช อนุสาวรีย์ไทยพ่อจ่าดำค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นจุดยกพลขึ้นบกของกองทัพญี่ปุ่น สมัยสงครามมหาเอเชียบูรพา จังหวัดปัตตานี สงขลา นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี ชุมพร และประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เป็นภาพจำลองเอาไว้นะคะ ไว้ให้ลูกหลานได้ดูได้ศึกษาค่ะ ได้มีความรู้เพิ่มเติมนะคะ กลับกันเลยค่ะ จบทริปปั่นจักรยานมาที่พ่อจ่าดำ บ๊ายบายค่ะ